ถ้าตกแรงมากแล้วก็เป็นจังซี่บุ
มืดกันตัว
โอ้กี่เดียดปากเจ้าของให้
ตกแรงมากมันก็มืดเท่านั้น
คนงามๆไปไหนมาแต่งจังซี่แม่วะ
โอ้ย
รับบ่ใจ พี่น้องจ๋าตกมาปีนี้บ่แม่นธรรมดาได้เป็นบ้า บ้าแล้วบ้าเลยปีหน้าเอาบ่ขึ้นใจพ่อแม่จ๋า อันนั้นฟังล่ำกันหนูสิล่ำสู่ฟังเด้อ แก้วถึงแก้วนามา อยู่บ้านป่า นคาดอน บ่มีไผสิอ่อนซ้อนว่าโตเป็นคนให้หน้ากะเบิ่งบ่ได้ไผเห็นกะไลคา เขาเอิ้นอีนามาแต่ยังน้อยดอกคอยคน จากยามใดสิหลุดพ้น จากยามใดสิหลุดพ้นจากห่วงนเว้นกรรม
โอ้
เนื้อตัวดำเกินคนและส่วนหัวเป็นคือมาถ้าทั้งคือผีบายามไปมาเอ้ยอยากเต้นดอง
โอ้
อยู่ดีๆก็อยากฮ้องเป็นเสียงมา ให้เพิ่นฟังน้องละคนเอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนา ลันนา ตะเลงละตะเลงละตะเลงตะเลง
อายุของนางนั้นสิบหกปีกำลังใหญ่ใส่ยังฝ่าเนื้อฝ่านั่งหูสู่ประกาศ
ตะเลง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  คนคักคักเอาคักเอาคนคักคัก คักคักคัก
สามแม่ อะไร โอ้ยปอบมันขึ้นแห้งมาคนเนาะ
ปิดไม่ถอยมา มาได้มือเจ้าของถือเองพี่น้องจ๋าหนู หนูคือแก้วนามาอยู่กลางป่าดอกขาดอน
ประมาณหมูเถอะ
อ้าววัดบ้านก็มีนี่ละงามกูมูละเพิ่นว่า
ว่าแต่โม่หลายอยู่
หนูคือแก้วนามาอยู่กลางป่าดอกขาดอนกระทบเป็นเฮือนนอนอยู่มาแต่ยังน้อย ไปมาเห็นตัวคอยพักกันแซ่พักกันว่าเขาเอิ้นอีนามามาแล้วตั้งแต่นั้น ตื่นขึ้นมาแก้วมีเรื่องสิบอกสู้พ่อแม่ฟังเสยเดี๋ยวเอิ้นหาพ่อหาแม่กันนะจ้าเด้อ พ่อจ๋าแม่จ๋า
เออ
อยู่ไส
อ้อเอา
อยู่ไสล่ะ
นี่แม่แล้ว
นี่
ขึ้นมาสิแม่
ดูเถียงน้าเหลี่ยมพอดี
พ่อจ๋าแม่จ๋า
เออ
แก้วมีเรื่องสิบอกสู้ฟัง
เรื่องอย่างละบัดนี้
ว่าไม่ไงข่อยก็เป็นแต่ฮักเทว่า
โอ้ยสัตว์หลายๆก็ได้หลายคือว่า
กินในเด้อเขา ไม่ไงกินข้าวในเด้อ
กินอยู่กินแล้วมันก็ขี่ออกคือเก่า
แม่จ๋า
เนี่ย
ว่าจังไดลูกหล่ะ
หมู่บ้านนี่เด้อ
อืม
ว่าหมาตัวไหนหลอก
หัว
มันไม่เห็นเราตกอยู่ข้างเถียงหน้าห้องนี่ล่ะแกเป็นคนเก็บได้แกยังไงว่าดีแกจะเล่นน้ำมูนะ
เดี๋ยวข้าวได้เท่า
อยู่ใส่ละแก้วอยู่ใส่ละแก้ว
อยู่พูนน่ะ
ไปเบิ่งกันน่ะคันว่ามันงามอีหลีเปียวมาให้แม่เบิ่งกันน่ะ
ทางอยู่นี่นะ
เล่นมาแต่ทหารผู้ยิ่งใหญ่
ว่า
ทหารผู้มาดแมน
มันเก็บได้แท้บ่ล่ะมันเป็นหลัก
ทหารผู้ว่าแตกสาว
เด็กเก่งแรง
เสียงไผละบัดนี้
ได้ยินเสียงว่าหันเป็นลูกอีหาเนี่ยบุมันว่าจากว่าว่าเอาหมาตัวไหนดอกผัดว่า มันคือเอาแบบมาหมาจังสี่ว่ะ
แก้วแก้วมาทั้ง
เอ๊ะ มาแล้ว
มาแล้วจ้า
คืองามแต่ไอ้แก้ว
พ่อใหญ่ พ่อเออพ่อใหญ่
เสียงหมาตัวใดบ้าง
โอ้เสียงหมาตัวนี้ล่ะ
ไม่ได้ละเท้า
เอ้า
เล่นดีแท้วะ
พ่อใหญ่
เด้งเด้งเด้ง มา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 หมูแดงหมูแดงหมูแดงอ่ะ
เจ้า
โอ้ย
จิ้ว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 
เจ้าเลี้ยงหมาพ่อหนายอไว้สิพ่อใหญ่
เป็นหยัง
นั่นแหละ
เอา
ไอ้บ่แม่นหมา
ไม่อยาก
แม่เท่าควาย
อี
เอา
ไม่ลูกสาวจะบ่นั่น
ว่าลูกสาวพ่อเบิร์ดตัว
มันไปในวาวมันจะใส่
มึงว่ามันเป็นอะไรทั้งผู้ทั้งป่าทั้งลัง
นี่ละวาวพญา
พญาไหนอี
วาวพระปิ่นทองเดี๋ยวก่อนจะไปเดินเพิ่นมาเบิง
วางปลามาเนี่ย
งามบักคักเลย
โอ้ยแล้วพ่อจะมาเอาตอนนั้นเราออกจาก
เจ้าเนี่ย
เดี๋ยวข้าวเหนียวมา
พระปิ่น
เยี่ยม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 
ปิ่นทอง
โอ้โห
อะไร
ว้าว
มาใส่บาตร
ออกมาแบบนี้วัวเป็นทาสชื่อไหม
โอ้ย
โอ้
ว่ากันแท้
ใช้หอดประตูโค้งวัด
ไม่ยังละเบ้อปะเนี่ยเห็นว่าไป
พระองค์ ว้าวว้าวว้าว
เว้ย
ผีเบาเหลืองเออเฮ้อเลย
เอ๊ะนี่มันว่าห้อยดีนี่ว่า จำได้ยุกีตันแท้นี่ อยู่กับผู้สาวเหรอ
เออ
เขา
เบื้องข้างหลังคือพวกงามแต่ว่า
ผีเบาเหลืองเออเฮ้อเลย
ผู้สาว
ผู้ใดเอ่ยมา
ผู้สาว
จ้า
ว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อายุกลัวกลัว
ไม่ยังบาดนี่
กลัวกลัวแล้ว
พระเจ้า
เอ้ย
พระเจ้าอะไรนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันคนหรือเป็นมาวะ
คนจ้า
คนจากไหนมันหนักขึ้นมาแท้
แยกน้ำเขา
โอ้
ไปวางงามกันเนาะ
เบื้องโตก็คือคนอยู่ แต่ว่าหนาในที่จังไหนจะคือมา
จะการยังไง
นี่บ่ที่เขาบอกเขาว่าน่ะ
งามงามกระมูในหมู่บ้านจ้า
บ่ นี่บอกที่เขาว่าอีนาอีนางนาบ้านี่บอก
อ๋อ
ผู้ใดล่ะ เฮ้ย
ว่าเราอย่าง
เฮ้ย
เวลาหนาขึ้นมา
โอ้ย
คำกันนามา
ออกครับ
ฟังคำกันนามา
ลามา
เห็นว่ามันนามาจริงๆเนาะ
เออ
มีมันก็ยังอยู่ได้ที่บ้านมันนี่
โอ้ย
หรือว่าอยาก
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยมันหลานข่อยมันดีที่หยังเลย
คนอหย่างว่าน่าเกลียดน่ากลัวซะเหลือเกินวะฮะ
จ้าผู้ใดนี่คือรอแถบไปขี่เส้นหน้าจากบาทเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้
เอาละนั่งนะมาเอ้ย
พอรู้จักอีก
ส่งมาเขาขึ้นมาเดี๋ยวนี้มา
ว้าวเจ้า อันนี้มันเป็นของแก้วแม่แก้วเป็นคนแก้วได้มันก็ต้องเป็นของแก้วตัว
บ่าวเฮา
เจ้าเป็นใครจะมาดูเมาเจ้าฮะฮะฮะ
โอ้ย
ฮะ
หุบปากแล้วฟังไว้ดีนั่งนะมาเอ้ย
โอ้ปากไปอีผี
เฮาเองนี่ล่ะ คือเผารถปีนทอง
อ่ะ
แม่แม่แม่นั่งแม่
รีบทำความเคารพเผารถเดี๋ยวนี้ไว้
แก้ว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 นั่งลงแก้ว
โอ้ย
พ่อเราเป็นทองผู้มักชักว้าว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 
ว้าย
จ้า ว่าไงว่าไงมักแลนว้าว โอ้มักแลนว้าวพ่อรถเป็นทองผู้มักแลนว้าวนะบอกพี่พี่คะ
เออ
ทำไมบางคนพี่คะเสด็จพี่
โอ้ย เอาละนั่งมาเอ้ย
เอ๊ะ
ในเมื่อเจ้าหูแล้วว่าเป็นไผกันส่งว่าเขาขึ้นมาเดี๋ยวนี้มา
บอก
มันสิขาดก่อน
และในตอนนี
ตอ้นไหนล่ะ
ตอนนี้ละจะมันชอบและในตอนนี้และในหัวใจแก้วหูละว่าเพิ่นเป็นไผแต่ว่าในหัวใจสิคิดหาเด้อทางแกง
ไม่อย่างคนดีๆอยู่บ่
แก้วสิลองเด้อเสแสง ทั้งหัวแข็งบ่ยอมอ่อน ต้องรับปากสะก่อน
รับปากเอียงอีกครับ
ต้องรับปากสะก้อนตามคำแก้วนี่เบาสิเอาให้ดอกทรงคืนบ่ตกลงสิทิมว่าวดอกใส่เกิดเงียบเพียง
โอ้ย โอ้ย
ให้แค่
โอ้ย จะมาสั่งมาสอนเนี่ยฮะ โอ้ยหารเบิดครอบครัวเลยนี่
ปวดหัว
มาเสือลองมาเป็นหยังอย่ายังใจอีนางแก้ว
โอ้ย โอ้ย
ตายตายตายหลาน
เอาขึ้นมาได้แล้ว
เอา
เออ
ท่านจะได้บอกคุณอีหลีให้คำหมายสัญญารับปากกับแก้วก่อนได้บ่ล่ะ
ได้ ภาษาละปากจะซื้อภาษาอยากหยัง
เออ
เขาเป็นถึงกษัตริย์ตัดแล้วบ่เคยขึ้นคำแน่นอน
แม่
บอก
เจ้าต้องการอย่างบอกมาเลย
แก้วอยากจะให้พ่อองค์ให้แก้วไปเป็นพระมเหสีในเวียงในวังน้ำบอกแค่บอกพี่คะ
ไอ้ ถามหาซะเหลือเกิน
อ่า
เลี้ยงลูกแบบไหนนี่ฮะฮะ
หลายหาวอยู่มันอยากนอน
ตามันถิ่มซะบ้างเหรอ
ปาดโธ่ อีนางอามา
หลานข่อยมันคือเจียวได้ข่อยแต่บัดนี้
จ้า
อีปีศาจนี่ผู้ให้
อาจจะไปจับเบลจ้าบ่า
หุบปาก
เอาไป
บอกแบบนี้นะ
ไป อะไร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 
โอ๊ย
ยิ้มทำไมพระองค์รักอีแก้วเหรอ
โอ๊ยใจขาดนี่ปอบเว้ย
หายใจเนี่ยให้ได้เบาน้ำเนี่ย
เออ
บอกแบบนี้มึงไม่อยากข้อขาดป่ะฮะฮะ
ฮะ อุ้ย ข้อขาดมาสั่นแต่ลองเบิ่งที่ล่ะระวังข้อแก้วขาดระวังพระองค์ขาดอันนั้นมันขาดก้อนกันสิทิมไว้เหรอ
โอ้ย เดี๋ยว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 
พระองค์พระองค์
ข่อยหลาน
ขอเดชะอาญากาพระพลพระเจ้าค่ะ
บ่ปนกาว
พระองค์ต้องย่องเอาย่อเอาย่องเอาคนแบบนี้มันเป็นบ้าย่องตัวพระองค์
มักย่องบ่ โอ้ยย่องเป็นจังไหนนอนนอนเอาละ
จ้า
อีนางนามา
โอ๊ย
โอ้ย
เอิญรู้รักคนที่ลูกเจ้าของ
อีหล่าสาวคนงาม
สาวคนงาม
เออ
โอ้ยอย่าว่างามเถอะข้างงามอย่างสี่คนจะสูก็ไม่คนผู้ให้ดอกวะ
โอ้ยแต่ยังมันตัวมัน
โอ้ย
โห
นี่สาวคนงาม
จ้า
โอ้ยจะจ่าอะไรตอนตะยานผล
ที่รักที่รัก
โอ้ย
เอิญที่รัก
สีย่อมมือหนึ่งเอา
ที่รักจ๋า
เอาสิตกลงรับปากตามคำขอกันได้
เออ
บอก
ฟังไม่ดี
จ้า
วันที่สามสิบ กุมภา
โอ้ยมันบ่มี
สามสิบกุมภา
นี่จะปากไปเยอะมาตัวมันสามสิบกุมภา
จ้า
ให้เจ้าทายอยู่นี่ละ เดี๋ยวห้อใส่เสนามานี่จัดกระบวนคำหมากมาเฮเจ้าเข้าไปในเมืองตกลงตามนี้บ่
ต้องแล้วปากแล้วนะ
เออรับปากแล้ว
อ้าวพ่อจ๋าแม่จ๋า แกจะได้ผัวแล้วเด้ ยายหัวแล้ว
เฮ้ย
สามสิบ
ยายหัววันนี้ล่ะยาย
จ้า
ยายยายเป็นพยานให้แก้วนี่ได้ทุกคนเด้อ
ก่อนปีใหม่ละ
เอามา
เฮ้ย
มุดจะได้ยินบ่ล่ะแม่นบ่
ได้ยินมาแล้ว
สามสิบกุมภามาเอาเด้อ
โอเค
มกรากุมภามีนาเมษา
ก่อนก่อนปีใหม่
มกรา
เศร้าเนี่ย เอาละเอาว่าขึ้นมาในละมามันสิขาดก่อน
บ่ได้หอมแก้มแก้วจักบาทหนึงก่อน
เออ
เอาโลด วาว
ไป
มาจำตัวพระองค์
นี่หอมจังเลยเนี่ย
หอมโลด
ถ้าบอกซื่อๆกับคนลุก
มันสิบ่ได้วาวขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉีดน้ำหอมแล้วล่ะ
แม่จ๋า ให้หอมบ่
โอ้ย
โอ้ยกองเสียอีแก้วหลายอยู่เด้อ
โอ้ยหัวก็หูเนี่ยว่าทางจะสูนี่มาพี่บ้า
แม่ ให้หอมบ่ อีแก้วมึงหนีกูสิเล่นอีแก้วน้ำมาเอง
หอมใครว่าไม่หอมเจ้าเจ้าไม่ว่าเป็นหอม
โอ้ยสาธุสาธุเด้อมันนี่วันพระแย่ผู้ขาบาปด้วยวะ
วันเพ็ญเต็มอยู่ดอกมื้อนี้
เอา
ยุทธเธอสิหอม
เอา เบิ้งกูสินับให้
เออทำไมเนี่ย
เอาหนึ่งสอง โอ้โห
โอ้ยนับพอ
หนึ่งสอง เออ
เออ โอ้ย โอ้ยขาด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 โอ้ยโอ้ยเอาเอามาเถอะ
เป็นจังไหนน้ำหอมแย้ตดหมาเขาอ่ะ
โอ้ ย
โอ้
เออ
หอมแก้มแล้ว
พระองค์
เออ
หอมบ่
หอมหอม
หอมแบบใด
หอมคือขี่นี่ละ โอ้ยเว้ย
ไม่นะพระองค์
ทั้งทั้งที่หูว่าวันที่สามสิบกุมภาไม่มีอยู่จริง
นี่แหละครับมาคนโง่ย่อมเป็นฉลาดของคนเหยีย
จะจะว่าอย่างเนาะ ละซ้ำต่อคนผู้ให้
ปะเฮา
ละซ้ำต่อคนนามาสิยาคาดอกมันยาง
สามสิบกุมภาเจอกัน
มันผสมเวียงวางจางคือนอพี่บา ให้เบิ่งดินกับฟ้าหงกับกาดอกทนเผา ฝันเอาเด้อ ละฝันเอาเด้อหมู่เจ้าเพียงคำเบา บ่ใส่ใจ วันในในโอ้
ฝันเอา
ย
ฝันฝัน
โอ้ ย
ฝันเอา
ละนะ
ฝันเอาเขานอนฝันเอา
ไปเสียหน้ามัน เอาเป็นยังเดี๋ยวนี้ฮะ
อ่ะ
เขาก็ว่าให้ฝันเอา
ก็มาฝันเอาเนาะ
โอ้ยเนาะไปเข้า
ไปเฮียนเฮียน
ไปเข้าไปหาร้อยกระทง
แล้วกระทงไหนล่ะ